สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาคุณชยุทธค่ะ
ราคาทองไม่ผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก็จริงนะครับคุณธิภาแต่ดูเหมือนว่าเก่งเหมือนกันก็ไม่ยอมย่อลงเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะก็ มีลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็มีให้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้เองเมื่อกี้ก็มีย่อลงไปแถวๆระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แต่ก็ลงไม่มาก ช่วงนี้ก็มีการเด้งกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีข่าวของทางสโลวาเกียเองอะนะคะ ที่มีแนวโน้มว่าจะมีการโหวตใหม่อีกครั้งหนึ่งวันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะอนุมัติในเรื่องของกองทุน อี เอฟ เอส เอส นะคะ ก็เลยทำให้ ตัวยูโรเองนะคะ ปิดบวกขึ้นมา ก็เป็นข่าวที่ทำให้ตัวยูโรปิดบวก แล้วก็ราคาทองคำเองก็ปรับบวกขึ้นมา ก็ขึ้นไป test แถวๆระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เหรียญเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น high ของเมื่อคืนนี้ ก็เป็นข่าวบวกในเรื่องนี้ที่เป็นตัวสนับสนุน แล้วก็ในเรื่องของที่ ธนาคารธนาคารของฝั่งยุโรปเองนะคะ ที่มีการประกาศแผนเพิ่มทุนนะคะ ก็สองข่าวสองตัวนี้ก็เลยทำให้ตัวยูโรเองปรับบวก แล้วก็ราคาทองคำเองก็ปรับบวก แต่ว่ากรอบของวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ใกล้ๆกับเมื่อวานนี้นะคะ ก็คืออยู่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ก็นะจังหวะนี้ก็ยังยังพอมีแกลบแหละนะคะสำหรับ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญสำหรับการทำกำไรในระยะสั้นๆค่ะ
ใช่ค่ะ คุณโสภาก็แต่ภาพโดยรวมเนี่ยเราก็ยังมองบวกอยู่ดีนะคะ คุณโสภาก็คือเราก็ยังมองว่าถึงถ้าย่อยังไงก็น่าจะยังรับอยู่ โดยที่แนวรับก็อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็เอ่อถ้า error ก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็แนวต้านแรกก็อยู่ที่ high เดิมของเมื่อวานนี้นะคะ ก็แถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กับอีกหนึ่งข่าวเรื่องของ คิว อี สาม ที่มีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่มีการรายงานผลการประชุมของเฟดรอบที่แล้ว น้ำหนักเรื่องนี้ความคาดหวังกับการที่จะเห็น
ค่ะ
คิว อี สาม มีมีความคาดหวังชัดเจนมากขึ้นไหมคะสำหรับผลรายงานการประชุมเฟดรอบนี้
ก็ถ้าอันนี้ก็มีความชัดเจนมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าข่าวก็ค่อนข้างรับกันออกมาบ้างเล็กน้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสุดท้ายถ้ามีออกมาจริงๆ
ค่ะ
ก็น่าจะส่งผลบวกกับราคาทองมากขึ้นนะคะ ถ้ามีตามที่เราคาดกันไว้นะคะเพราะสังเกตอย่างทุกครั้งที่เราคาดหวังกันไว้ว่า
ครับผม
ถ้ามี คิว อี รอบนึงก็น่าจะอย่างน้อยก็น่าจะมีเอ่อก็ได้เห็นบวกขึ้นไปอย่างน้อยประมาณสักร้อยกว่าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แต่ว่าอย่างแต่ถ้าเราจะดูกันใกล้ๆช่วงนี้ก็เอ่อพรุ่งนี้เองก็จะมีการประชุมของตัว
อืม
จี ยี่สิบ นะคะ ก็ของวันศุกร์กับวันเสาร์นี้ก็จะเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องติดตามดูด้วยเหมือนกันในในช่วงของวันสองวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณนิพาครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ประเด็นสองเรื่องนะคะที่เป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของการที่สโลวาเกียนั้นอาจจะมีการสรุปแล้วก็ลงมติเห็นชอบกับการขยายเงินกองทุนของ อี เอฟ เอส เอฟ นะคะในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็ยังรวมไปถึงการที่ประธาน